แม่ครับ ทำไมนั่งสมาธิดูลมเฉยๆ มันได้บุญมากครับแม่
อ๋อ ก็ตอนนั้นจิตเป็นบุญ กายวาจาใจเป็นบุญนะจร
ครับ
จิตก็สงบ อ๋อ บุญมากคือจิตสงบ บ่ได้ปรุงแต่ง อันที่ว่าไม่มีทำไม ไปวัดก็ไม่ได้บุญเท่าไหร่เหมือนนั้นนะ ไปก็มันยังปรุงแต่งอยู่ ทานนั้นก็ได้บุญ แต่จิตนี่ปรุงแต่ง แต่อันนี้สะอาดค่ะ จิตสะอาดหมดจดว่างค่ะ เป็นสมาธิ ได้บุญมาก อะไรจะได้บุญมากเท่าจิตสะอาดคะ มนุษย์เราทั้งหลาย จิตนี่มันสกปรกค่ะ มันตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ว่าคนนั้นคนนี้ นั่นแหละค่ะ ถึงไม่ได้บุญ
ครับแม่
ที่บุญมากคือจิตสงบค่ะ บริสุทธิ์แล้ว นี่คือบริสุทธิ์เป็นขณะขณะนะจร
แล้วถวายของล่ะครับแม่ ได้บุญเท่าไหมครับแม่
ถวายของก็ยังไม่เท่าค่ะ อันนั้นเป็นเสบียงบุญนะจร แต่ได้บุญอยู่นะ ถวายของแล้วก็ทานก็ได้บุญ แต่บุญมากคือบุญนั่งสมาธิหรือว่าทำกรรมฐาน เดินไปพุทโธพุทโธ เดินไปกลับมาที่ลม เป็นบุญค่ะ จิตสะอาดค่ะ
อ๋อ ครับ
นะ จิตสะอาดหมดจดค่ะนี่แหละค่ะ
สาธุครับ
จิตบริสุทธิ์ค่ะ